เดี๋ยวต่อไปนะคะ เด็กๆไปทำใบงานกับคุณครู ใบงานใบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานที่ 26 นะคะ เด็กๆดูตัวเลขที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตามคุณครูนะคะ เอาแถวข้างหน้าก่อนเลยค่ะ เลข1เสาธง เลข2รูปเป็ด เลข3นกบิน เลข4เรือใบ เลข5ม้วนหาง เด็กๆรู้จักชื่อตัวเลขกันแล้ว เดี๋ยวเรามาโยงเส้นจับคู่ตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ เอาแถวข้างหน้าก่อนนะคะ ลูกข้างบนที่อยู่ในสี่เหลี่ยมข้างบนนะคะ บนสุดเลย เลข1เสาธง แล้วเห็นไหมมีดาวเล็กๆอยู่ข้างหลังค่ะ เอาดินสอจุดไว้ที่ดาวนะคะ มองหาซิเพื่อนของเลข1อยู่ที่ไหนคะ เด็กๆลากเส้นตรงดาวนะคะ ไปหาดาวที่มีเลข1อยู่นะ ในกรอบสี่เหลี่ยม ต่อไปเลข2รูปเป็ด เอาดินสอจุดไว้ที่ดาวเลยนะคะ เอาและมองหาซิว่าเลข2รูปเป็ดแบบนี้อยู่ไหน เจอหรือยังคะ แถวหลังเจอหรือยังคะ ลากเส้นลงไปเลยค่ะ ให้ถึงเลข2นะคะ ต่อไปเลข3ค่ะ เลข3นกบิน เอาดินสอจุดไว้ที่รูปดาวนะคะ มองหาสิเพื่อนเขาอยู่ไหน ลากเส้นขึ้นไปเลยค่ะ ต่อไปเลข4เรือใบ เอาดินสอจุดเลยค่ะ แล้วหาเพื่อนของเลข4นะคะ เจอหรือยังคะ เอาลากเส้นขึ้นไปให้ถึงรูปดาวนะคะ ต่อไปเลขสุดท้ายเลข5ม้วนหาง เอามองหาเพื่อนของเลข5ซิอยู่ที่ไหนคะ เจอแล้วลากเส้นตรงดาวเล็กๆไปหารูปดาวเลยนะคะ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ทำได้เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้ว เด็กๆมาอ่านทบทวนตัวเลขให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้เรามาสรุปกันการเล่นของเล่นการปฏิบัติตนในการเล่นของเล่นนะคะ คุณครูมีข้อปฏิบัติในการเล่นมา4ข้อ ข้อที่1คือไม่แย่งของเล่นนะคะ ข้อที่2ไม่ปาของเล่น ข้อที่3การที่เราจะเล่นร่วมกับคนอื่นเนี่ยต้องรู้จักลำดับก่อนหลังนะคะ ใครเล่นก่อนอยู่แล้ว เราจะแย่งเขาได้ไหมคะ ข้อที่4ไม่ทำลายของเล่นนะคะ ของเล่นของเด็กๆจะได้อยู่กับเด็กๆนานๆนะคะ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ถ้าทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูมีงานมอบหมายให้เด็กๆทำ2อย่างนะคะ อย่าลืมไปทำงานที่คุณครูมอบหมาย แล้วก็อ่านตัวเลขทบทวน1-10ให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาเด็กๆไปเล่นของเล่นก่อนนะคะ